ไอ้ทะเลาะกันเนี่ยที่ชายแดนเนี่ยผมก็บอกแล้วย้อนกลับไปดูดีๆ ปัญหามันเกิดจากอะไร เริ่มต้นอะไรฮะอยู่ดีๆก็ทำโง่ทำมึนขึ้นมาเนี่ยปราสาทตาเมืองธมบอกเป็นของกู Google บอกแบบนี้นี่แผ่นดินกูนี่ประสาทดีประสาทแดก เอาให้ดี แต่นายพลกัมพูชาขึ้นมาเอาแม่บ้านมา24คนนั่นจุดเริ่มต้น เนี่ยมันงี่เง่าไหมท่าน เนี่ยมันหาเรื่องเห็นไหมฮะมันหาเรื่องแล้วมาหาเรื่องทำไมก็ผมบอกให้ฟังแล้วว่าปัญหาก็คือเรื่องของคอลเซ็นเตอร์ ใช่ป่ะเราไปปราบคอลเซ็นเตอร์เขานะแหล่งเขาเรียกว่าคนก็ทำมาหาแดกกันอยู่ นะสนุกสนานเงินไม่รู้กี่พันล้านไม่ใช่พันล้านแหละท่านผู้ฟังนะฮะไอ้บรรดาปัญหาชายแดนเนี่ยไอ้คอลเซ็นเตอร์ไอ้บ่อนคาสิโนทั้งหลายเนี่ยตัวเนี้ย ผมบอกว่านี่แหละครับจุดเริ่มต้นของปัญหา คือไอ้พื้นที่ทับซ้อนในตาเมืองธมอะไรพวกนี้มันอยู่มานานแล้วที่ผมบอกให้ฟังอ่ะ มันอยู่มาตั้งนานแล้ว2478มาถึงตรงนี้ไม่เคยมีปัญหา พอมาตอนนี้ของกูขึ้นมาเอาแผนที่แกโง่อ่ะ <laughs> แกโง่นี่มึงหาเรื่องกู มึงหาเรื่องเสร็จแล้วก็ไปเผาเนี่ยฮะ จากปราสาทตาเมืองธมเอาไม่ได้ไงเพราะมันชัดเจนก็เลื่อนไป ตรงสามเหลี่ยมมรกต ไปเผาศาลา ตรีมุข ซึ่งเป็นผาศาลาสามประเทศ แต่ผมถามว่าสามประเทศถ้ามันทับซ้อนกันทำไมลาวเขาไม่ว่าอะไร เขาเฉยอ่ะนะทำไมทับซ้อนกันแล้วทำไมกลายเป็นว่ากัมพูชามีปัญหาอย่างเดียวแล้วก็เพิ่งมามี นะฮะเพราะเรื่องเหล่านี้แผ่นดินทับซ้อนนี่ไอ้ส่วนเนี้ยมันเกิดจากเขมรแดงที่ขยับหลักเขต ก็มันมีมาตั้งแต่2522มาแล้ว40 กว่าปีอ่ะ ก็อยู่กันมาใช้พื้นที่ร่วมกันมาไม่มีปัญหาอะไรจะมีปัญหาตอนที่คุณอุ๊งอิ๊งนะครับเดินทางไปเป็นประธานปิดงาน ที่ปอยเป็ดจัดการ2ตึกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เขาได้นั่นแหละวันนั้นแหละครับเผาศาลาตรีมุขเลย แสดงสัญลักษณ์ก็เนี่ยแม่ทัพบกเนี่ยผบ.ทบ.กัมพูชานั่นแหละครับเข้าไปตรวจงานและสั่งเผา อ่ะทีนี้อาการแบบนี้ มันเป็นอาการหาเรื่องจะลากเข้าไปศาลโลก <laughs> ใช่ป่ะ นะ ศาลโลก อ่ะ